สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเขียนวงจร ไฟแดงสองต้นนะครับ พร้อมไฟเหลืองกระพริบ โดยใช้โปรแกรม ที เอ็กซ์ Work ทู ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาตั้งค่าตรงนี้ครับ ให้มันเป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู ครับ บรรทัดที่สองนะครับ เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็น ครับ กดโอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ เอ็กซ์ ศูนย์ ปกติเปิดครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ปกติเปิด เอ้ย ขอโทษครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ปกติปิดครับ ถ้าเราจะแก้ไขมาคลิกดับเบิลคลิกที่นี้ได้ครับ แล้วมากดโอเคครับ แล้วเราจะใช้ ไปยัง วาย ศูนย์ ครับ เลื่อนไปครับ แล้วเราจะใช้ C C ศูนย์ ครับ ปกติปิด มาเป็นคูลดาวครับ บรรทัดต่อมานะครับ ต่อเส้นตรงนี้ครับ หน้า C ศูนย์ ปึ๊บ หนึ่งเส้น เราใช้ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่ง ครับ ศูนย์หนึ่งสาม ไปยังคูลดาวครับ C ศูนย์ ตั้งคูลดาวไว้ สิบวิครับ ใช้ เค สิบ ครับ บรรทัดต่อมานะครับ ใช้ M เอ็ม หนึ่ง มา interlock ครับ ปกติเปิด บรรทัดต่อมานะครับ ใช้ เอ็ม ศูนย์ ครับ เอ็ม ศูนย์ ปกติเปิด บรรทัดต่อมานะครับ ใช้ วาย ศูนย์ ปกติเปิดครับ ใช้ วาย ศูนย์ เพื่อมา interlock ตัวนี้ครับ ต่อมานะครับ ก็เส้นตรงนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ครับ พิมพ์คำว่า เอส ยู บี ครับ เค สิบ ครับ ใช้ ซี ศูนย์ แล้วก็ ดี ศูนย์ ครับ บรรทัดต่อมานะครับ และต่อเส้นนะครับ ใช้ เราจะใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง ปกติปิด ไปยัง เอ็ม ศูนย์ ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ ซี ศูนย์ ครับ ปกติเปิด ก็ พิมพ์เท่ากับครับ เค ศูนย์ ดี ศูนย์ ครับ ต่อไปครับ ถ้าเราพิมพ์ผิดนะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบตะกี้นะครับ ก็ตกลงครับ เราใช้ ซี หนึ่ง ปกติเปิดครับ เอ้ย ปกติปิดนะครับ ไปยัง วาย หนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ ต่อเส้นหน้า ซี หนึ่ง ครับ ไปยัง ใช้ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสามเหมือนเดิมครับ ไปยัง ซี หนึ่ง ครับ เราตั้งแค่ เค สี่ นะครับ ส่วนบรรทัดตรงนี้นะครับ เราใช้ เอ็ม สาม ครับ ปกติเปิด ขอ ขอไปครับต้องต่อเส้นลงมาเอ้ย พิมพ์นิ้วเลข เอ็ม สาม ครับ แล้วก็ ต่อเส้นตรงนี้ครับ บรรทัดต่อมานะครับ ต่อเส้นลงมาที่ ข้างหน้า เอ็ม แปด ครับ ใช้ เอส ยู บี ครับ เค สี่ บี หนึ่ง ดี หนึ่ง ครับ ซี หนึ่ง ดี หนึ่ง ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ ซี หนึ่ง ปกติเปิดครับ แล้วก็เท่ากับ เว้นวรรค เค ศูนย์ ดี หนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ ใช้ ซี สอง ปกติปิดนะครับ ไปยัง วาย สอง ครับ วาย สอง เราใช้เพื่อกำหนดเป็นไฟแดงนะครับ ต่อมาครับ ต่อเส้นหน้า ซี สอง ครับ ใช้ เอ็ม แปด ศูนย์หนึ่งสาม เหมือนเดิมครับ ไปยัง ซี สอง ครับ เค สิบสี่ บรรทัดต่อมานะครับ ต่อเส้นหน้า เอ็ม แปด ศูนย์หนึ่งสาม ครับ ใช้ เอส ยู บี ครับ เค สิบสี่ ซี สอง ดี สอง ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ ซี สอง ปกติเปิดครับ เราก็ใช้ เค ศูนย์ ดี สอง ครับ ไปยัง เอ็ม หนึ่ง ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ x ศูนย์ปกติเปิดครับ แล้วก็ไปยัง ขออภัยครับ ใช้ x หนึ่งครับ x หนึ่งปกติปิด ก็ c สามปกติเปิด ปกติปิดครับ ขออภัยครับ ไปยัง y สามครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะเอา y สามมา interlock นะครับ ใช้ปกติเปิดนะครับ เราก็ใช้ เอ็ม สองครับ ปกติเปิด มา interlock อีกตัวนึงครับ แล้วเราจะใช้ มาต่อเส้นตรงนี้ครับ ใช้ M แปด ศูนย์หนึ่งสามครับ ปกติเปิด ไปยัง C สาม K สิบสี่ครับ ถ้าต่อมานะครับ ต่อเส้นครับ ใช้ S U B ครับ K สิบสี่ C สาม D สามครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ x หนึ่งปกติปิดครับ ไปยัง M ศูนย์ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ C สามปกติเปิดครับ แล้วก็เท่ากับ K ศูนย์ D สามครับ ใช้ เอ็ม สี่ เอ้ย ใช้ C C สี่ปกติปิดครับ ไปยัง Y สี่ครับ แล้วก็ทำการต่อเส้นหน้า C สี่ครับ ใช้ M แปดศูนย์หนึ่งสามครับ ขออภัยครับ ผิดครับ ถ้าเราขาดตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ มันก็จะไม่ ขึ้นให้เรานะครับ ไปยัง C สี่ครับ K สิบ บรรทัดต่อมานะครับ ต่อเส้นหน้า M ครับ พิมพ์ U S B ครับ K สิบ C สี่ D สี่ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ C สี่ ปกติเปิดครับ แล้วก็ใช้เท่ากับ K ศูนย์ D สี่ครับ ใช้ ซี ห้า ปกติปิดครับ ไปยัง วาย ห้า ครับ ใช้ เอ็ม สาม ครับ ปกติเปิด ไปยัง เอ็ม แปดศูนย์หนึ่ง ปกติเปิดครับ แล้วก็ ไปยัง ซี ห้า ครับ เค สี่ ครับ ถ้าต่อมาต่อเส้นหน้า ซี ห้า ครับ หรือเราจะมาทำการต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น M เอา M แปดศูนย์หนึ่งสามนะครับ เอาย้ายมาตรงนี้นะครับ ปกติเปิด แล้วลบตรงนี้ไปครับ แป๊บนึงครับ ขอสักครู่ครับ พอเราลบไปแล้วครับ ต้องมาตรงนี้ครับ เพิ่มเส้นหนึ่งเส้นครับ ให้มันเชื่อมต่อกัน แล้วก็แล้วต่อมานะครับ เราจะใช้ เอส ยู บี ครับ
ไอ้เนี่ยมันเทียบปากอะไรนี่มาวะ
เค สี่
มึงได้ใช้ปะ
ซี ห้า ครับ ไป ดี ห้า ครับ บรรทัดต่อมานะครับ
มันบุ๊กใครวะ
บรรทัดต่อมานะครับ
ฮะ
เราจะใช้ซีห้า
ไอเนี่ยไม่ใช่ของเครื่องได้ปะ
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ใครวะ
ซี ห้าปกติเปิด
ไม่ได้ใช้
แล้วก็ใช้ เท่ากับ เค ศูนย์ บี ห้า ครับ ไปยัง เอ็ม สอง ครับ บรรทัดต่อมาครับ เราจะใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง ปกติเปิดครับ ไปยัง อาร์ เอส พี ครับ ซี ศูนย์ บรรทัดต่อมานะครับ เราใช้ เอ็ม สี่ ครับมา เอ็ม สี่ ปกติเปิดนะครับ ไปยัง อาร์ เอส พี ครับ ซี หนึ่ง ต่อมาครับ เราทำการใช้ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ปกติเปิด ไปยัง อาร์ เอส พี ซี สอง ครับ บรรทัดต่อมานะครับ เราจะใช้ เอ็ม สอง ครับ ปกติเปิด ไปยัง อาร์ เอส พี ครับ ซี สาม ต่อมานะครับ เราจะทำการ พิมพ์ต่อเส้นลงมานะครับ แล้วเราจะใช้ ตัวนี้ครับ อาร์ เอส ที ซี สี่ ครับ ต่อมานะครับใช้ อาร์ เอส ที ซี ห้า ครับ ต่อมานะครับทำการต่อเส้น สักสี่ห้าเส้นนะครับ ใช้ ต่อมาเราจะใช้เป็น อาร์ เอส ที เหมือนเดิมครับแต่เราจะเปลี่ยนเป็น จี ศูนย์ ครับ บรรทัดต่อมานะครับ อาร์ เอส ที จี หนึ่ง ครับ อาร์ เอส ที ครับ จี สอง แล้วต่อเส้นมานะครับ ใช้ อาร์ เอส ที ครับ จี สาม ต่อมาบรรทัดสุดท้ายนะครับเราจะใช้ต่อเส้นเหมือนเดิมครับมาเป็น อาร์ เอส ที จี สี่ ครับ พอเราพิมพ์บรรทัดสุดท้ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะใช้ เอ็ม สี่ มา พอเราพิมพ์บรรทัดนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะใช้ เอ็กซ์ สอง ปกติเปิดครับ ครับ เอ็กซ์ สอง ปกติเปิดครับ ต่อไปใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ ปกติปิด X X ขออภัยนะครับ มันต้องมี G ห้า ตัวครับ ทำการต่อเส้นตรงนี้ใหม่นะครับ ใช้ R S T G ห้า ครับ พอได้ครบห้าตัวแล้วใช่ไหมครับ ทำการใช้ X สอง ปกติเปิดครับ X หนึ่ง ปกติปิดครับ แล้วเราก็จะใช้ เอ็ม ศูนย์ ครับปกติปิด เราก็จะใช้ เอ็ม แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ครับปกติเปิด ไปยัง เอ็ม สาม ครับ บรรทัดนี้นะครับเราจะใช้ เอา เอ็ม สี่ มา interlock ครับ เป็น เอ็ม สี่ ครับ แล้วทำการต่อเส้นหน้าตรงนี้นะครับหน้า M ไปยัง เอ็ม สี่ ครับ พอเราได้บรรทัดสุดท้ายครบแล้วนะครับ ทำการเอา เอ็ม สี่ ตัวนี้ครับ ขึ้นไปตัดบรรทัดแรกครับ ปกติปิดครับ เอ็ม สี่ แล้วก็เอามาตัด ตรงบรรทัดนี้ครับ เอ็ม สาม ไปยัง เอ็ม แปด แล้วก็ใช้ เอ็ม สี่ มาตัดตัวนี้ครับ แล้วบรรทัดต่อไปนะครับ เราจะเอา เอ็ม สี่ มาตัดข้างหน้านี้ครับ ทำการเพิ่มเส้นตรงนี้นะครับ การย้อนกลับแป๊บนึงครับ ครับ เพื่อเข้าไปพันนิดนึงครับเราทำการย้าย เอา จี สาม มาไว้ จี สาม มาไว้ตรงนี้ครับ ทำการลบตรงนี้ออกครับ เพื่อมาเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ปกติปิดครับ เราทำการตรงนี้เปลี่ยนเป็น เอ็ม สี่ ครับ ใช้ เอ็ม สี่ แทนครับ เพื่อมา ตัดครับ ขอสักครู่นะครับ ผิดพลาดนิดหน่อยครับ ทำการย้ายนะครับ ย้ายบรรทัดนี้ครับ ก๊อป ก๊อปทั้งบรรทัดนะครับ ทำการลบออกครับ สักครู่นะครับ เราเอา นี่ครับ ต่อเส้นมาไว้ตรงนี้ครับ แล้วกด คอนโทรล วี นะครับ ที่เราก๊อปไป ถ้ามันก๊อปไม่ติดอย่างนี้นะครับ เราก็พิมพ์ใหม่ได้ครับ ใช้ เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เหมือนเดิมครับ ไปยัง ซี สาม ครับ เค สิบสี่ ทำการต่อเส้นลงมานะครับ สองเส้น บรรทัดตรงนี้ใช้ S T C ครับ K สิบสี่ C สาม C สาม ครับ ส่วนบรรทัดนี้นะครับ เราใช้เป็น X หนึ่ง ปกติปิดครับ ไปยัง เอ็ม ศูนย์ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะใช้ เราต้องกด ปุ่มนี้ออกครับ เอ้ย ต่อไปครับ เราต้องกด build ครับ
อ๋อ กูว่า แล้วอะไรแล้วถ้ากูไม่ทำตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็กด S ใช่ป่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเรา Write to PLC เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเปิด run ขึ้นครับ แล้วกด เอ็กซ์ ศูนย์ ทำงานครับ เมื่อ เอ็กซ์ ศูนย์ ทำงานนะครับ ไฟแสดงสถานะ จะแสดงโชว์เป็นวนลูปนะครับ วาย ศูนย์ เป็นเขียวนะครับ ส่วน วาย หนึ่ง เป็นเหลือง วาย สอง เป็นแดง วาย สาม เป็นแดง วาย สี่ เป็นเขียว วาย ห้า เป็นเหลือง นะครับ ไฟก็จะเป็นวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะกด เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ เพื่อปิด ครับ เพื่อปิดสัญลักษณ์แสดงครับ ถ้าต้องการให้ไฟเหลืองกระพริบนะครับ เปิดสวิตช์ เอ็กซ์ สอง ครับ ไฟก็ทำการกระพริบนะครับ ไฟเหลืองสองต้น จะทำการกระพริบ เมื่อเราต้องการปิดก็กด เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ เพื่อเป็นการปิด ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ